นะคะ
ทำในโทรศัพท์ก็ได้ตัว
ใส่หัวเรื่องไปว่า
ทำในโทรศัพท์ก็ได้
หมอในอนาคต เราก็จะใส่
ChatGPT โหลดแอป
อาชีพในอนาคตของ AI อาชีพของเรามันเป็นอะไรคะที่เราเทรนมาแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ตกแต่งใน
ได้ไหม เข้านี่ไง
Canva โอเคไหมคะ
ได้ไหมเอาเข้า
เข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะเดี๋ยวน้องๆเริ่มทำได้เลยนะคะ
เข้าหน่อยเข้าหน่อย เออ
เจนรูปผ่าน Chat GPT
<laughs> เจนตรงไหนล่ะ
นะคะแล้วบันทึก
ทำ
พอบันทึกรูปเสร็จแล้วให้เข้าไปใน
ในโทรศัพท์เลย
Canva ไปตกแต่งภาพในแอปพลิเคชัน Canva พร้อมใส่ชื่อภาพนะคะ
พิมพ์เลย
งงไหมคะ ไม่งงเนาะเก่งมากๆเลยโรงเรียนนี้นะคะ
ได้ไหมทำในนี้ก็ได้
ทั้ง3โรงเรียนเลยเก่งมากๆพร้อมใส่ชื่อภาพพร้อมตกแต่งตามความ create ของน้องๆได้เลยนะคะ
ไหน
อันนี้เป็น
เอาเข้าที่ละเข้าที่ละตอนนั้นทำตามเลยทำในนั้นเลย
แบบ นะคะ อันนี้เป็นแบบของโรงเรียนที่แล้ว ตกแต่งตามความ create ของน้องๆได้เลยว่าน้องๆจะ
เออ
create รูปภาพตัวเองตกแต่งออกมาแบบไหนได้ตามความสะดวกเลยนะคะ
เข้าไปเลย
ตามความชอบที่น้องๆคิดว่ามันสวยที่สุด
ได้ไหมเข้าในคอม เข้าในนี้เข้าในนี้เข้าในนี้พิมพ์
สำหรับเรานะคะอันนี้
เจนรูปเรา เจนรูปในนี้เลย
มหานครในอนาคตเขาก็ตกแต่งงานใส่ชื่อ
Canva ChatGPT ในนี้เลยโหลดแอป
ภาพมาประมาณนี้นะคะ
โหลดอยู่ครับ
ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะเพราะทุกคนเคยใช้ Canva แล้วนะคะ
ได้ไหม
เริ่มทำได้เลยนะคะ
อ่ะ
เริ่มทำได้เลย
องุ่นสวยจัง
อันนี้ของวิทยากรนะคะที่ทำมาให้ดูแล้วนะคะ
สวยสวยสวย
อันนี้ก็คือเทคโนโลยีในอนาคตสำหรับวิทยากรนะคะ
ได้ไหมเป้ เป้ได้ไหมในนี้ทำในนี้
ก็จะใส่ชื่อภาพแล้วก็จะตกแต่งใน
เนี่ยนี่แหละ
Canva เล็กน้อย
ก็อัพโหลดเนี่ย
เนาะ
ภาพถ่าย
เราก็จะตกแต่งตามความชอบหรือว่า
อัพโหลดภาพเข้าไป
ความ create ได้เลยนะคะเราจะ create งานออกมาแบบไหน
ไหนได้ไหม
ที่สวยที่สุดสำหรับเรา
ไหนเนาะ
แล้วเราจะส่งงานในกลุ่มแท็บเล็ตที่แนะนำตัวกันไปเมื่อกี้
นี่ไงอัพโหลด ทำในโทรศัพท์อัพเข้าไปเลย ได้ไหมภูมิ
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
อัพในนี้เลยก็ได้ สร้างในโทรศัพท์เลยกันว่า
เอาตามความชอบของน้องๆได้เลยนะคะ แล้วเราจะส่งงานในกลุ่มแท็บเล็ตที่เราแนะนำตัวกันไป
เข้าในโทรศัพท์มีไหมใช้โทรศัพท์ทำก็ได้
เดี๋ยวจะทิ้ง QR code ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ให้
Canva
เดี๋ยวเราจะขึ้น QR code ตัวนี้ไว้ให้นะคะ
ไหนล่ะ Canva หน่อย
ใครที่ทำใน Canva เสร็จแล้ว
Canva ดิล่ะ โหลด Canva ดิล่ะ
บันทึกรูปออกจาก Canva แล้วส่งในกลุ่ม
Canva กับ ChatGPT ทำในนี้ก็ได้ทำในโทรศัพท์ก็ได้ง่ายดี
แท็บเล็ตได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องๆน่าจะเริ่มทำทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะคอเพลงเบาๆให้น้องๆมีสมาธิในการทำงานนะคะ
ทำเลย ChatGPT มันจะได้ล็อกอินเข้าง่ายไง ทำในเครื่องโทรศัพท์เรา
ใครที่สงสัยหรือใครที่ยังทำไม่เป็น ใครที่สงสัยใครที่ยังทำไม่เป็นนะคะยกมือขึ้นถามได้เลยเดี๋ยวเราจะเดินไปบอก
แบดเบิร์ด ทำในเครื่องนั้นก็ได้ของบีมอ่ะ
งงไหมคะ
เอาในโทรศัพท์เอาทำในโทรศัพท์ง่ายกว่า
ไม่งงเนาะ
แล้วจะส่งเข้า Canva ยังไง
ก็ Canva ก็
เบาๆนะคะ
ออนเครื่อง
โทรศัพท์แบตเบิดพอดีไหม
เดี๋ยวเราจะคอเพลงให้น้องๆมีสมาธิในการทำงานเนาะ
เข้าในนี้ก็ได้ เจนภาพเสร็จแล้วก็โหลด Canva ในนี้ด้วยพิมพ์คำว่า
กรณีที่
รถตัวนี้นะบ่
Canva ไม่ Canva ใหม่
ไม่เข้าใจนะคะยกมือถามได้เลยนะคะ
พิมพ์ใหม่
ถามได้เลยนะคะ
<laughs> ฮะ
ยกมือขึ้นแล้วขอ QR code ส่งงานผ่านกลุ่มแท็บเล็ตที่เราแนะนำตัวกันไปเมื่อวานได้เลยนะ
เสร็จแล้วไง เขาเข้าเลยที่ละ เข้า ChatGPT ก่อน สุดยอด มาสร้างกันเลยไปเลย Google จำไว้
นี่ว่า
ตัวนี้ถ้าเข้าได้ก็เข้าในนี้เลยเว็บ
นี่ครับ
เว็บก็ทำเอาก็ ChatGPT เลยนะ กดแท็บใหม่
ได้หรอ
ว่าอะไรครับ
ทับไม่ทับไม่ทับ
มันเกิด
ไม่ แล้วก็ดู Chat GPT ครับ
เกิดที่27
ChatGPT
โอเค
อายุเกินหน่อยเด้อ
เฮ้ย
มันสร้างฟรีได้ไง
อ๋อ เมื่อกี้มันกำลัง
อะไรต่อครับ
ไหนเราวัดอะไรเนี่ย
คุยเลย
เนี่ยครับ
สร้างรูปเลย
What is
บอกว่าใช่ครับ
เฮ้ย อ้าวอะไรนี่ This
ก็มันให้ลงชื่อใช่ภาพพระอาทิตย์กำลังตกว่าไป พิมพ์ที่ไรภาพ วิวธรรมชาติ
มีใครที่เสร็จแล้วบ้างไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ภาพ
เดี๋ยวเปิด QR code ให้เนาะ
กูเอาภาพต้นใหม่เด้อ
สแกน QR code นะคะ
ลบล login ด้วย Facebook ก็ได้
บอกครับนี่หมองเก่าเลยครับ
ตัวจำเมลได้ปะ
จำไหนนะครับ
ตัว login เราวะคิว สร้างภาพเลย
นี่มันหาบ่ได้ครับครู
มันบ่ได้เพราะว่าเราต้องลงชื่อใส่
นี่ดิ ลงชื่อสมัคร
มึงจะเอาอีเมลไผเอาอีเมลมึงบ่เรา
บ่มีเมลเด้อ้าวเสร็จแล้วส่งงานตรงนี้นะครับ
อันไหนครับ
นักเรียนครับ นักเรียน
มันจะจุ่มไป
เอาไปเลย ข้ามมาเลย สร้างเลยครับสร้างเลย
ควบ
ว่าไม่ต้องกดล็อกข้าม
พี่
เราจะเสียเงิน อัพโหลดรูปภาพเข้าไป ไม่ใช่ตัวนี้ปัดตรงนี้ กดบวกก่อน
หกลักไปเด้งใส่อีเมลก่อน
อืม
หายเลย
ภาพแล้วมันบ่ เราเลือก template ตัวใดตัวหนึ่งก่อนตัว แชทอันนั้นนะบ่ตัวสั่งเจนภาพมาแล้วบ่ ดาวน์โหลดอะไรมันบ่ ดาวน์โหลดยัง
ได้เลยแล้วครับ
โอเคฮะโอเคเลือกโปรเจกต์อันหนึ่งก่อน ไหนดูผลงานหน่อย เสร็จแล้วออกจากนี้ได้ทีนี้ไปอยู่นี่ ไปดูที่รูปภาพดูสิ แกลเลอรี่ ใช่ละมันมาไปเอาหัน
ยังอยู่
เอาไปโหลดไหม ไปหน้าดาวน์โหลดเออสวยแล้วสวยแล้วเอาพิมพ์ชื่อหน่อยพิมพ์ชื่อหน่อยตัวที่พิมพ์ตัวที่ เออทำในโทรศัพท์เลย โทรศัพท์เออ ครับโอ้เก่งมากเลย
แล้วมันไปยังไง
บังมึงได้รูปยัง ก็บันทึก
ตอนนี้มีคนส่งเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อย
บันทึก เสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน Canva
แคนวา
เนาะ ตอนนี้มี3คนนะคะมีน้องวลินยุพาน้องหนึ่งนะคะตอนนี้50,000
เออ
ปี
ครูถามมาโหลดก่อน
โอเค อ๋ออาชีพหมูหนูอยากสร้างรถไฟมาแล้ว4คนตอนนี้เก่งมากๆเลยนะคะเก่งมากๆเลยส่งเข้ามาแล้ว4คนเนาะ
เจ๋งเลย ไป เผยแพร่ นั่นไงเสร็จแล้วเสร็จสิ้น ไปบอกมูสอนมูได้
ใครที่ทำเป็นแล้วนะคะช่วยเพื่อนทำด้วยเนาะอยาก
โอเคอ้าวทำแล้วทีนี้โหลด Canva ยัง ไปโหลด Canva ครับ นี่ก็ กำลัง ใช้ Chat GPT นะครับในการเจนรูปภาพ
น้องๆเก่งมากๆเลยสำหรับ Generative ยุคใหม่เนาะ
เสร็จแล้วก็ไปใช้งานใน Canva นะครับ
โอเค
ส่งงานไปแล้วนะครับ
มีคนส่งเข้ามาอีกแล้วนะคะมีคนส่งเข้ามาอีกแล้ว น้องดนัยนัทใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะของน้องดนัยนัทเนาะ
นี่ <laughs>
ลืมลบตัวหนังสือตรงกลางออกนะคะแต่ไม่เป็นไร ต้นไม้ใช่ไหมคะหนูชอบต้นไม้เหรอลูก นะคะ น่ารักมาก
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับนี่คือบรรยากาศในการทำ
นักเรียนในอนาคตหมายถึงตัวน้องๆหรือว่า น่าจะเป็นเจนหลังๆเนาะนะคะอันนี้
กิจกรรมอบรมครับ ใช้ ChatGPT แล้วก็ Canva ส่งงานในแท็บเล็ตครับ
อันต่อไปคุณครูในอนาคตโอ้สวยมากๆ
ขอบคุณและสวัสดีครับ